In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน ห้องสมุดพูดได้ ก็ได้มีโอกาสมาทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง สำหรับในครั้งนี้ ก็จะได้นำประเด็น ที่เกี่ยวพันกับตัวของเรา ที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้มากมาย นั่นก็คือ วิกฤตต่างๆทั้งที่เราพอใจแล้วก็ไม่พอใจ ก็ได้เกิดขึ้นในวงสังคมของเราทั้งที่ใกล้ตัวและไกลตัว ตอนนี้ชีวิตของคนเรานั้นแน่นอนเหลือเกิน ในเมื่อมีสติปัญญา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาพี่น้องมุสลิม ที่เราได้รับทางนำ และก็แบบอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการเผชิญกับปัญหาต่างๆสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มีแบบอย่างที่จะให้เราได้ ทำความเข้าใจเพื่อที่จะเอามาเป็นแบบอย่าง รูปแบบการดำเนินชีวิตของเราก็คือการเผชิญปัญหาต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง ในการเผยแผ่อัลอิสลามของท่าน นับตั้งแต่ก้าวแรก ที่ได้รับโองการจากพระผู้เป็นเจ้าคือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปัญหาต่างๆก็ มุ่งมาที่ท่าน ในรูปแบบของการที่ท่านจะต้องนำหลักการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประทานให้มานั้น ไปบอกกล่าว กับผู้คนทั้งหลาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ใกล้ชิดกับตัวเอง มีทั้งผู้ที่ยอมรับ และผู้ที่ปฏิเสธ ฉะนั้นแน่นอนเหลือเกิน เมื่อมีทั้งผู้ยอมรับและผู้ปฏิเสธ ปัญหาก็จึงเกิดขึ้น ปัญหานี่เกิดขึ้นก็เหมือนกับเป็นสามส่วน ก็คือส่วนของผู้ที่ ปฏิเสธกับผู้ที่ไปบอก นะครับ สองก็คือ ปัญหาระหว่างผู้ที่ปฏิเสธ กับผู้ที่ยอมรับ แน่นอนเหลือเกิน ปัญหาทั้งสองนี่เป็นปัญหาที่หนักหน่วง ผู้ปฏิเสธกับผู้ที่ยอมรับ ก็มารุมเร้า ในเรื่องการที่จะมุ่งมา ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็คือ ประเด็นที่สามนี่คือ ทั้งผู้ที่ปฏิเสธและผู้ที่ยอมรับนี้ ต่างก็มามุ่งมายังที่ตัวบุคคลคนเดียวก็คือ มาสนับสนุน ตัวท่านที่นำมาก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สองก็คือมุ่งมาที่ตัวท่านนบีจากบุคคลที่ปฏิเสธ ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงนี่มันเกิดขึ้นอย่าง ชนิดที่ว่าเกือบจะเอาตัวไม่รอด แต่ด้วยความมุมานะ ด้วยความรับผิดชอบอามานะ ที่ท่านนบีได้รับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่า วะมัยยัตตะกิลลาฮะญะอัลละฮูมัครญา ผู้ใดที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะให้เขามีทางออก นี่แหละครับเป็นจุดสำคัญในการที่จะได้นำมาพูดคุยกับท่านทั้งหลาย เราทุกวันนี้เราอย่าเป็นคนที่ทำตัวเป็นคนที่มืดแปดด้าน อย่างในสังคมวัยรุ่นสังคมวัยรุ่นหรือว่าที่มักจะพูดกันก็คือว่า จะหมุนไปทางไหนก็มืดตึ๊บไปหมด ไอ้การมืดแปดด้านหรือว่ามืดเป็นสิบด้านอย่างนี้นะครับ นั่นแสดงว่าเขาไม่มีทางออกแต่นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสร้างเรา ได้บอกว่าใครก็ตามที่ยำเกรง หรือสำรวมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็ให้เขามีทางออกก็คือหมายความว่าก็จะได้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ว่าทางออกมันอยู่ตรงนั้น ตรงนี้แหละครับ ที่อยากจะได้นำเรียนกันทั้งหลายว่า วิกฤตอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เห็นไหมครับเรื่องการเมืองก็วุ่นวายบางคนพอใจบางคนไม่พอใจ เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจบางคนก็พอใจบางคนไม่พอใจ ในเรื่องของสินค้าทางการเกษตรก็แน่นอนเหลือเกินปัญหาก็มากมาย ร้อยแปดพันเก้า แล้วก็ปัญหาก็ติดตรงที่ว่า เราจะหาทางออกกันอย่างไร แต่นี้ทางออกเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอาน ก็คือให้เรานี่ได้หันมาดูตัวเราคือมาทำตัวเราให้เกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อยากจะได้นำเรียนกับบรรดาผู้ที่มีความศรัทธาทุกท่านว่า ผู้ที่มีความศรัทธานั้น จะต้องเป็นผู้ที่ยอมรับบทบัญญัติที่มาจากพระพุทธเจ้าก็คืออัลกุรอาน ในเมื่ออัลกุรอานบอกว่าในเมื่อใครจะมีปัญหาอะไรมากน้อยอะไรแค่ไหนทุกคนจะต้อง มาตั้งหลักดูตัวเราทำตัวเราให้เกิดความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ให้ได้ ก็คือถ้าเรายำเกรงต่ออัลเลาะห์อยู่แล้วก็ยิ่งให้เคร่งครัดมากยิ่งขึ้น และถ้าเรายังไม่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์เราต้องหันเข้าไปสู่ความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ได้ ความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ก็คือจะพูดกันง่ายๆเลย เราจะต้องเป็นผู้ที่มาสำรวจในสิ่งที่เรากระทำไปนั้นว่า เราทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าเรายังไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องพยายามหันเข้าไปทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็แน่นอนเหลือเกินสิ่งที่เลวร้ายต่างๆสิ่งที่ไม่ดีงามนั้น เราละทิ้งหรือยัง ถ้าเรายังไม่ละทิ้งเราต้องรีบละทิ้งนี่แหละแสดงออกถึงความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ คนเราอะไรจะเกิดขึ้นและหันมาดูสำรวจตัวเราเองว่า เราทำสิ่งที่เลวร้าย หรือเปล่าหรือว่าเราทำสิ่งที่ดีงามหรือว่าสิ่งที่ดีงามเราทำแล้วหรือยัง เช่นปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ ที่เราบ่นนักบ่นหนาว่า ไอ้นู่นก็ขายไม่ได้อันนี้ก็ขายไม่ได้อันนู้นก็ผลิตไม่ได้อันนี้ก็ผลิตไม่ได้ เราจะต้องหันมาสำรวจในความยำเกรงต่อเรา เราจะต้องนับตั้งแต่เรื่องของการผลิต เราขยันทำมาหากินหรือไม่ เราเป็นคนที่รับผิดชอบในครอบครัวโดยการที่ออกไปทำมาหากินออกไปรับจ้างออกไปทำงานอะไรอื่นหรือไม่ เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจในบ้านดี ในการที่จะให้ลูกเมียคนเป็นสมาชิกได้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีนั้นเรายำเกรงต่ออัลเลาะห์ในรูปแบบที่รับผิดชอบหน้าที่อันนี้หรือยัง เช่นเรามีภรรยา มีลูกกี่คนก็ตาม เราก็เกิดปัญหาเศรษฐกิจเราขยันไหม ขยันแล้วเราประหยัดไหมหรือสุรุ่ยสุร่าย ตกลงว่าถ้าขี้เกียจด้วยสุรุ่ยสุร่ายด้วย นี่แสดงว่าไม่ใช่คนยำเกรงต่ออัลเลาะห์ ถ้าไม่ใช่คนยำเกรงต่ออัลเลาะห์อย่างนี้เราไม่มีทางออกแน่ แต่ถ้าหันมาสำรวจ เรายำเกรงต่ออัลเลาะห์ในการทำมาหากิน แล้วก็ไม่ไปคดโกงใคร แล้วไม่ไปเอารัดเอาเปรียบใคร ขยัน แล้วก็เป็นคนที่รับผิดชอบในงานที่ทำเป็นคนที่ทำงานได้ดีเพื่อที่จะได้ประสบผลสำเร็จ นี่เขาเรียกคนที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์เมื่อยำเกรงต่ออัลเลาะห์อย่างนี้แน่นอนเหลือเกิน งานเราก็ออกมาดีถ้างานออกมาดีก็มีคนว่าจ้าง ถ้างานออกมาดีเราก็สามารถที่จะไปหางานตรงไหนก็ได้ ทุกคนรู้ว่าเราเป็นคนที่ทำงานดีมีความรู้ เราก็จะได้ ค่าตอบแทนนั้นมากขึ้นพอมากขึ้นแล้วเนี่ยเศรษฐกิจในครอบครัวเราก็แก้ได้ นะครับและคำว่าไม่สุรุ่ยสุร่าย เราจะต้องสำรวจในเรื่องของความยำเกรงต่ออัลเลาะห์เรื่องความสุรุ่ยสุร่ายเพราะเรากูรู้วัชรบูวลาตุสรีฟู พวกเจ้าจงกินจงดื่มแต่จงอย่าสุรุ่ยสุร่าย เงินทองที่เราได้มานั้นเราจับจ่ายใช้สอยไปในเรื่องอะไรมากน้อยแค่ไหนพอดีกับเรื่องของการบริโภคหรือการจับจ่ายใช้สอยไหม หรือว่าเราทำงานมาควรที่จะบริโภควันหนึ่งสองร้อยบาท แต่เราทำงานวันละสองร้อย เราก็บริโภคไปสามร้อยติดหนี้เข้ามาอีกหนึ่งร้อย อย่างนี้นะครับในเรื่องของการที่จะให้เศรษฐกิจในบ้านดีมันก็ดีไม่ได้ ฉะนั้น ในเรื่องอย่างนี้ เช่นอย่างกับเราขายของ เราจะต้องไม่เป็นคนที่สุรุ่ยสุร่าย เก็บหอมรอมริบกำไรแล้วก็เก็บเพื่อที่จะไปซื้ออาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้กับผู้ที่เรารับผิดชอบเศรษฐกิจในบ้านก็ดี ไม่ใช่ว่าขายของกำไรวันหนึ่ง ห้าร้อยบาท แต่ปรากฏว่า สูบบุหรี่กับกิน หมายถึงว่าน้ำบำรุงกำลังอะไรทำนองนั้น ทำขายของในวันละห้าร้อยบาททำงานในวันละห้าร้อยบาทหมดก็เรื่องเหล่านี้ไปสามร้อย เหลือสองร้อยบาทหลายค่าเช่าบ้านหลายค่าน้ำค่าไฟก็ไม่พอเศรษฐกิจเราก็มาบ่นกัน ฉะนั้นเราหันมาดูอย่างนี้ ฉะนั้น ในเรื่องอื่นๆก็เช่นเดียวก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ตามนะในครอบครัวหรือในสังคมหรือต่อประเทศชาติถ้าทุกคนหันมาดูตัวเรานี่เป็นผู้ที่ ยำเกรงต่อพระเจ้าหันมาปฏิบัติศาสนา ให้ถูกต้องตามหลักการอย่างนั้นการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันจะพอดี นะครับมันจะพอดี ฉะนั้นเราจะได้จากอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอก ยาอายุลลซีนะอามานูอินตัตตะกุลลอฮ์ยะญะอัลละกุมฟุรุกอนะ มวลชนผู้ศรัทธาเอ๋ย พวกเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทำให้พวกเจ้านั้นแยกแยะได้ แยกออก นะครับว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อย่างเหมือนที่ผมได้หยิบยกไปว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ ถ้าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองก็เช่นเดียวกัน ว่าในเมื่อถ้าเรายำเกรงต่อนั้นเราแยกได้ว่าการเมืองเรื่องอย่างนี้ ลักษณะเช่นนี้เราควรไหมเข้าไปร่วม อย่างนี้เราควรเข้าไปร่วมไหมอย่างนี้เข้าไปร่วมแล้วมีปัญหาอย่างนี้เข้าไปร่วมแล้วไม่มีปัญหาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติและเจริญก้าวหน้าอันนี้เราก็จะได้ไม่เป็นคนที่ล้มละลายในรูปแบบด้วยทำอะไรไม่เคยที่จะประสบผลสำเร็จเลย เลยนะครับถ้าเรายำเกรงต่ออัลเลาะห์นี่เมื่อกี้นี่หยิบยกอายะกุรอานไปแล้วว่าพระองค์นั้นใจเขามีทางออก แล้วก็ส่วนอายะนี้พระองค์ก็จะให้เขาได้แยกแยะได้ ว่าอะไรควรทำอะไรควรทิ้ง แล้วพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวต่อไปว่า วะยุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุม และพระองค์จะทรงลบล้าง ความผิดต่างๆให้กับพวกเจ้า แสดงว่าสิ่งที่เราได้กระทำมาที่ไม่ถูกต้องพระองค์ก็จะลบล้าง วะยัฆฟิรละกุม และพระองค์ก็จะทรงอภัยโทษให้กับพวกเจ้า วัลลอฮุซุลฟัฎลิลอาซีมพระองค์จะทรงตอบแทนนั้นยิ่งใหญ่ให้กับพวกเจ้า ก็หมายความว่าเราก็จะรับผลตอบแทนจากการที่เรายำเกรงต่ออัลเลาะห์นี่มากมาย นี่สองสองประเด็นแล้วนะครับประเด็นที่หนึ่งให้เราเนี่ยมีทางออกประเด็นที่สองให้เราแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไร คนเราถ้าอยู่ในดุนยานี่ถ้าไม่รู้จักแยกแยะนะครับอะไรควรทำอะไรควรทิ้งเราแยกไม่ได้ วันวันหนึ่งอะไรขวางหน้ามาเราก็ทำหมดเหมือนอย่างกับเราเดินไปนะครับ เดินไปตามทางนี่นะครับ ใครจะสวมรองเท้าหนาบางแค่ไหนก็ตาม จะต้องเป็นผู้ที่ดู แยกแยะให้ได้ว่าข้างหน้า จะเป็นหนามหรือจะเป็นหินแหลมหรือจะเป็นหลุมเป็นบ่อเพื่อที่เราจะได้ก้าวเดินไปอย่างมั่นคง ไม่ว่าใครจะเดินหรือจะขับรถก็ตามถ้าหากว่าแยกแยะไม่ได้ว่าข้างหน้านี่เป็นหลุมหรือว่าเป็นโขดหินนะครับ ถามว่าท่านจะขับรถไปได้ไกลแค่ไหน เราต้องแยกแยะได้ว่าอันนี้อ๋อที่ขวางรถมันเป็นกระดาษ เราต้องแยกแยะได้ว่าอ๋อที่ขวางรถเนี่ยมันเป็นหินหรือมันเป็นกลวยที่เขาขวางเอาไว้ไม่ให้เข้าไป เราจะต้องเป็นผู้ที่แยกแยะแล้วก็ตัดสินใจให้ได้ตามที่แยกแยะนั้น นี่ก็แสดงว่าเราเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีการแยกแยะเพื่อที่จะมีทางออกนั่นเอง และอีกอายะหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ในเรื่องของคนที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์เนี่ยนะครับว่า วะมัยยัตตะกิลลาฮะญะอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรอ และผู้ใดที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะทำให้กิจการงานของเขานั้นเกิดความสะดวก นี่แหละครับท่านพี่น้องทั้งหลาย จากอายะอัลกุรอานอายะนี้นะครับ เราทุกวันนี้เราติดขัดไปหมด จะทำอะไรเราก็ติดขัดว่าจะแก้ปัญหาอะไรก็ติดขัดไปหมด แต่ถ้าเรามาสำรวจว่าตัวเรามีตักวายำเกรงต่อเรามากน้อยแค่ไหน เราก็จะแก้ปัญหานั้นได้อย่างสะดวก คนเราถ้ามองให้เข้าใจ แก้ปัญหาไม่ยากหรอกครับ ถ้ามองไปนี่ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วถามว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ไอ้ข้างหน้าของเราที่เราจะแก้เนี่ย ถามว่ามันเป็นอะไรเราตอบได้ไหม แล้วก็ในเมื่อถามว่าเป็นอะไรเราตอบได้นี่มันคือสิ่งนั้นสิ่งนั้นอ๋อเราต้องแก้อย่างนี้ ฉะนั้นข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องศึกษาให้เกิดความเข้าใจ ว่ามันเป็นอะไร ถ้าเรารู้จักแล้วเราศึกษาเข้าใจแล้วเราก็จะได้ลงมือแก้อย่างผู้ที่มีความเข้าใจนั่นเอง ฉะนั้นการที่เราจะเป็นผู้ที่ เกิดความสงบสุขในสังคม เราเกิดความสงบสุขในครอบครัวเนี่ยอย่าลืมว่า เราจะต้องเป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาได้ ทุกวันนี้ผมไม่อยากจะเห็นผู้ที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺนั้น จนมุม พูดกันภาษาไทยง่ายๆจนมุมนะครับหรือว่าเป็นคนที่ว่าไม่รู้จะไปทางไหน บางคนบอกว่าไปนะไปถูกแต่ไม่รู้จะไปทางไหนนั่นแหละคือไปไม่ถูกแล้วครับ นะบรรดาพี่น้องทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวไว้ในอายะกุรอานอีกอื่นๆเนี่ยหลายอายะให้ทุกคนยำเกรงต่ออัลลอฮฺและผลของมันจะออกมา ดีมาก ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวะกูลูกอลันซะดีดา มวลชนผู้ศรัทธาเอ๋ย พวกเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเจ้าจง พูดโดยการใช้ถ้อยคำที่ดี ตรงนี้เราใช้สองอย่างก็คือหนึ่งให้มีการตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ และใช้ถ้อยคำที่ดี และผลของมันจะออกมาอย่างไร ยุสลิฮละกุมอะมาละกุม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะพัฒนาให้กิจการงานของพวกเจ้าดีขึ้น คนเราจะมีการยำเกรงต่ออัลลอฮ์งานอะไรที่เราเห็นว่าโอ้เรานี่ตกต่ำเหลือเกินงานนี้หรือว่างานนี้เราทำไม่ประสบความสำเร็จอัลลอฮ์ก็จะพัฒนาให้ดีขึ้น วะยอฟิรละกุมซุนูบะกุมและพระองค์จะทรงอภัยโทษโทษทัณฑ์ต่างๆให้กับพวกเจ้าด้วย วะมัยยุตอิลลาฮ์วะรอซูละฮู ดังนั้นผู้ใดที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แล้วฟะกอดฟาซะฟาวซันอาซีมาแน่นอนเขาได้ประสบผลสำเร็จอย่างใหญ่หลวง ท่านพี่น้องทั้งหลาย เราจะเป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จ เราจะเป็นผู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ มีทางออกอย่างชัดเจน เราจะต้องมาสำรวจตัวเราก่อนเป็นประการแรก เราจงอย่าเพิ่งไปโทษปัญหา ปัญหาอันนั้นทำไมมันเกิดขึ้นอันนี้มันเกิดขึ้น เราปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่อย่างสองอย่างเป็นร้อยอย่างพันอย่าง อันนี้เราจะต้องมีจุดรวมในการแก้ปัญหาเขาเรียกจุดแก้แบบรวมก็คือมาตักวาพอตักวาแล้วปัญหาจะเกิดขึ้นเรื่องเศรษฐกิจการเมืองเรื่องของสังคมเรื่องของความสัมสันทางเพศอะไรร้อยแปดพันเก้านั้นอย่าลืมว่าเราสามารถที่จะแก้ได้ทั้งหมดนั้นเนื่องจากว่าเรามีจุดสำคัญในการจุดยืนของเราคือตักวาจำเกรงต่อเรา แต่เราอยู่มัวไปยุ่งกับว่าไอ้นั่นทำไมจึงเกิดอันนี้ทำไมจึงเกิดปัญหาเออเกิดปัญหาเยอะเหลือเกินจะแก้ยังไง เรานี่ถ้าเห็นอะไรมันยุ่งแล้วเรามักจะพูด มันเหมือนกันก็คือ เราจะแก้ยังไง เราจะแก้ยังไงเห็นอะไรก็ เห็นอะไรก็ยอมจำนนไปหมดเรื่องนี้โอ้โหเกิดขึ้นขนาดนี้เราจะแก้อย่างไร เราแก้ได้ เพราะเรามีแนวทาง ข้อสำคัญที่สุดคือแก้ที่ตัวเราก่อนเลย บางคนบอกเอาปัญหามันเกิดตรงอื่นแล้วทำไมมาแก้ตรงตัวเรา แก้ก็คือหมายความว่ามาทำตัวให้พร้อมในการที่จะแก้ปัญหา คนเราถ้าตัวเองไม่พร้อมในการจะแก้ปัญหาเนี่ย แน่นอนแล้วแก้ไม่ได้ เช่นอย่างเราจะยกของสิ่งของหนึ่งของอย่างหนึ่ง ของนั้นน่ะเราจะยกไหวไม่ไหวนี่ถามว่าเราอย่าเพิ่งไปโทษว่าทำไมมันหนักหนักเหลือเกินทำไมมันใหญ่เหลือเกิน เราจะต้องมาดูว่าก่อนที่เราจะไปยกตัวของเรามีกำลังพอจะไปยกไหม ตัวของเรามีกำลังพอจะไปยกไหมเรามาดูตัวเราก่อน พอดูตัวเราแล้วเนี่ยอ๋อนี่เรามีกำลังพอยกได้เช่นอย่างแก้วน้ำเราพอจะไปยกได้หรือว่าของที่สิบกิโลยี่สิบกิโลเราจะยกได้อันนี้ก็คือสำรวจจากตัวของเราแล้ว ไม่ใช่ว่าไปโทษว่าโอ้ของนี่ใหญ่ไอ้นู่นก็ใหญ่ไอ้นี่ก็เยอะ ปรากฏว่าผลสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ทำอะไรเลยเพราะเรามองไปแล้วเนี่ยยอมจำนนและกลัวไปทุกเรื่อง นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าแพ้ก่อนชก ยังไม่ทันที่จะไปทำอะไรเลยก็ยอมแพ้ยอมจำนนไปแล้วแล้วนะครับนี่ก็คือเรื่องเนี่ยจะได้นำเรียนกันทั้งหลายว่าขอให้พวกเรานั้นเกิดความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ให้มาก เมื่อยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะให้เรานี่มีทางออก แก้ไขปัญหาให้เรามองเห็นในรูปแบบที่ว่าแยกแยะได้ เราอย่าลืมนะครับเราจะอยู่ตรงไหน เราก็สามารถที่จะยำเกรงต่ออัลเลาะห์ได้ฉะนั้นเราจะอยู่ตรงไหนเราก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้ถ้าเรามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากว่าเราขาดความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ขาดการสำรวมตนอย่างนี้แน่นอนเหลือเกินเราเห็นปัญหานั้นเราก็พูดได้คำเดียวว่าเราจะแก้กันยังไงคงแก้ไม่ได้นะครับฉะนั้นจึงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.